สวัสดีครับ กำลังจะเดินทางไป เพิ่งเลิกงานครับทุกคน แล้วก็กำลังจะ ไป นั่งรถเมล์กันนะครับ ชีวิตของคนทำงานในกรุงเทพก็จะประมาณนี้ เลิกงานก็กลับบ้านนะครับ ก็โดยสารโดยรถเมล์นั่นเองครับ ก็เป็น โดยสารรถโดยสารที่เรียกได้ว่า อยู่คู่คนไทยมานานมากเสียแล้วนะครับ ถ้าจำไม่ผิดก็เกือบจะ สองร้อยกว่าปีแล้วนะครับทุกคน สำหรับรถเมล์เนาะ ก็ อาจจะเปลี่ยนไปรถเมล์รถไฟ รถไฟอาจจะเป็นรถไฟรางนะครับทุกคน แล้วก็อาจจะเป็นรถไฟที่เป็นถ่านเนาะ เดี๋ยวจะ เราจะมาเล่าให้ฟังกันว่า สถานการณ์แล้วก็การพัฒนามันเป็นยังไงนะครับ จนมาถึงรถไฟฟ้าปัจจุบันเนาะ วิวัฒนาการ ต่างๆของ ประเทศไทยเอง แล้วก็ ในประเทศอาเซียนนะครับ บริเวณอาเซียนด้วยกันเนาะ ประเทศไหนมีการพัฒนาไปอย่างไรบ้างนะครับ แล้วก็ยังมีประเทศไหนที่ยัง ไม่พัฒนาบ้างนะครับ หรืออาจจะพัฒนาช้าบ้างอะไรครับ ได้เกิด เหตุอันไหนนะครับ เดี๋ยวเราค่อยมาเล่าให้ฟัง ใน ช่อง YouTube ของเรานะครับ แล้วก็ อาจจะเป็น แนวบอดแคสต์แล้วกันทุกคน เพื่อจะให้ทุกคน ได้ฟังแล้วก็เป็นเรื่องเล่าที่แบบ อ่า ครบถ้วนสมบูรณ์ แล้วก็ มีมิติในการรับฟังนะครับ เหมือน ประมาณเราฟังวิทยุสมัยเก่าๆทุกคน ยุค เก้าสิบ ก็จะรู้นะครับว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ ก็ผ่านมาแล้ว สามสิบ กว่าปีแล้วนะทุกคน ที่ ยุคเทปยุควิทยุอะไรอย่างนี้นะครับ แต่ทุกวันนี้ถามว่ามีอยู่ไหม ต่างจังหวัดยังมีนะครับทุกคน ผม อยู่แม่ฮ่องสอนยังมีสถานีวิทยุชุมชน สถานีประชาสัมกรมประชาสัมพันธ์อะไรอย่างเงี้ยนะครับทุกคน แล้วก็อสมทอะไรอย่างเงี้ย ยังอยู่เหมือนเดิมนะทุกคน เรียกว่า มันจะ เปลี่ยนไปตามยุคตามสมัย อาจจะมี ออนไลน์ด้วยเนี่ยครับ ก็อาจจะมีทาง Facebook อะไรอย่างเงี้ยทุกคนก็ ฝากไปติดตามกัน แล้วก็ฝากไป อ่าให้กำลังใจกันนะครับ อาจจะช่วงนี้ก็ จะมีการพัฒนากันเรื่อยๆนะครับ แต่จริงๆแล้วผมชอบวิทยุมากกว่า เพราะ มันทำให้เรารู้ว่า ระยะเวลา เวลาเอ่ยอะไรอย่างนี้ แล้วก็การฟังเพลงเอ่ยอะไรอย่างนี้ มันเป็นเรียกได้ว่า กว่าเราจะขอเพลงเพลงหนึ่ง มันต้องใช้เวลาระยะเวลาแล้วก็ เป็นเรียกได้ว่าอะไรครับ สิ่งที่คลาสสิกนะครับ แล้วก็ เอาจริงๆอะผมฟังเพลงเนี่ยส่วนมากผมจะฟัง ทางเทปนะครับเทปเทปคาสเซ็ตนะครับ มันจะได้มิติ กว่าแล้วก็คลาสสิกกว่านะครับอย่างที่ว่าแหละชื่อมันชื่อว่าเทปคาสเซ็ตนะครับ เนี่ยใกล้จะถึง ป้ายรถเมล์แล้วนะครับเดินมาประมาณ สามสี่ นาทีประมาณสี่นาที นะครับทุกคน ก็เดี๋ยวเราจะจบกันแค่นี้ก่อนเนาะ แล้วเรามาต่อกัน โอกาสหน้าครับ สวัสดีครับ